TokuNews
โอ้โห กลับมากันแล้วสำหรับ TokuNews
ข่าวสัปดาห์นี้เนี่ยเรียกได้ว่าดุเดือดเข้มข้นและเร้าใจ
โอ้โห มีแต่ข่าวใหม่ๆมากลบไซเบอร์กับเซนไคหมดเลย
โอ้แล้วมันคืออะไรกันบ้าง
โอ้โห เราไปดูข่าวแรกกันเลยดีกว่าคุณเกรซ
ข่าวแรกประจำสัปดาห์นี้ก็คือ มาแล้วสำหรับ V Cinema โตเอะโทคุซัตสึแฟนคลับ Kamen Rider Blades X Kamen Rider Specter
โอ้โห ก็ถือว่าเป็นภาคต่อของ Ghost X Saber นั่นเอง
โอ้โหเรียกได้ว่าคราวนี้นี่เขากลับมาแล้วสำหรับคุณพี่มาโคโตะ
โอ้โห กลับมาแบบ ให้หายคิดถึง
แล้วกลับมานี่ ใช้ซีนสเปกเตอร์ด้วยตามที่เราคาดการณ์กันเอาไว้
ก็ เดาหวยไม่ถูกอย่างนี้บ้างนะฮะ และยังไม่พอ
ยังไม่พอยังมีร่างใหม่ของ Kamen Rider Blades ด้วยนั่นก็คือ Kamen Rider Blades Spectre Form นั่นเองใช้พลังของ Kamen Rider Spectre
ใช้ ก็ใช้หนังสือของสเปกเตอร์นั่นเอง และยังมี
อ๋อยังมีอีก ก็คือ
อีก ยังไม่หมด
Kamen Rider Spectre Kanon ใช่หรือเปล่ามันชื่อนี้ป่ะ
โอ้โห ไม่แน่ใจเหมือนกัน
<laughs>
แต่ว่าเป็นคานอนจังแปลงร่างมา
โอ้โหเรียกได้ว่าคานอนจังของเรานี่ได้แปลงร่างเป็น Kamen Rider สักทีหนึ่ง
โอ้โห เห็นเขาว่าในตอนนี้เนี่ยได้เป็นมีของอารันไปแล้วด้วย
ขึ้นหลาเลยเป็นภรรยาของอลัน
โอ้โห ใครชิปคู่นี้มาก็ได้ไปต่อนะฮะ
แล้วก็จบกันไปสำหรับข่าวของ Blade X Spectre นั่นเองนะครับผม
แต่วันนี้เรามี2ข่าว
โอ้ยังมาอีก
ไปดูกันเลยดีกว่าข่าวต่อไปคือข่าวอะไร
เอายังอยู่ในเซเบอร์ก่อนดีกว่าซึ่งก็คือ
ได้เลย
เปิดตัวร่างใหม่ของเซเบอร์ซึ่งก็คือ Kamen Rider Saber Zenkaiser Form
โอ้โห มันต้องเป็นร่างที่อยู่ใน The Movie แน่ๆ
Super Hero Senki นั่นเองคือเป็นร่างที่โทมะเนี่ยใช้พลังของ เซนไคเจอร์นั่นเอง
มันต้องมีและหนังสือ DX Zenkaiger Book สักอย่าง Wonder Ride Book
เซนไคเซอร์ Wonder Light Book หรือเปล่า
ไม่ก็ Zenkaiger เลยไม่รู้
โอ้ยต้องรอดูแล้วสำหรับซูเปอร์ฮีโร่เซงกิ
และยังมีเปิดตัว
Kamen Rider สโตเลียส
โอ้โห ไปหลบอยู่มุมหนังสือแทบจะมองไม่เห็น
โอ้โหเรียกว่าถ้าไม่ตั้งใจดูนี่หาไม่ได้เลยทีเดียวสำหรับ Kamen Rider สโตเลียสนะครับผม
โอ้โห ถือว่าดีไซน์ที่เห็นหน้าเนี่ย โอ้โห เห็นรู้ชัดเลยว่าเป็น Last Boss แน่ๆ
เรียกได้ว่า เขาอาจจะไปขโมยเข็มขัดจากแทสเซิลหรือเปล่าจากตอนล่าสุด
ไม่ก็เป็นเข็มขัดของไอ้มาสเตอร์นั่นแหละ
ขอซะหน่อย
เอามาใช้ซะหน่อยหนังสือด้วย และต่อไปก็เป็นข่าวของเซนไคเจอร์
โอ้โหหมดซะแล้วสำหรับข่าวเซเบอร์ประจำสัปดาห์นี้
โอ้โหเอาแค่นั้นก็พอ
สำหรับ Zenkaiger เนี่ยมาถึง2คนเลยด้วยกันสำหรับ Zenkaiser และ TwoKaiser นั่นเอง
โอ้โห ก็คือถ้าไม่มาด้วยกันนี่เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนชื่อนะฮะเป็น TwoKaiser
ต้องให้พระเอกมาซะหน่อยหนึ่ง ซึ่งมาคราวนี้เนี่ยมาพร้อมกับร่างใหม่ ซึ่งก็คือ
โอ้โหก็คือเป็นซุปเปอร์เซนไคเซอร์ดากอนซีซ่านั่นเอง
โอ้โหและมาคู่กับซูเปอร์ทูไคเซอร์วีเล็กซ์โลโบนั่นเอง
โอ้โห เป็น V-Lex Lobo จาก Time Ranger และ Dragon Caesar จาก Zyuranger นั่นเอง
ซึ่งบังคับโดย Time Fire และ Dragon Ranger
ซึ่งตายทั้งคู่ด้วย
โอ้โห หวาน
มันมีอะไรเกี่ยวข้องกันหรือไม่
เราต้องรอดูเขาเฉลยกันไป
และวันนี้ TokuNews ของเราก็จบลงไป
โอ้โหจบกันซะแล้วสำหรับข่าววันนี้
ไม่งั้นมันจะเยอะซะก่อน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ด้วยนะครับผม
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และวันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม